สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar วันนี้ผมตระกูลนิทมิตรนะครับ พาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมาพูดถึงการขับขี่ของเจ้า New Honda Civic สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่รับการปรับ Minor Change ใหม่นะครับ เรื่องของแร็คพวงมาลัยเนี่ยทาง Honda แจ้งนะครับว่ามีการปรับปรุงในเรื่องของชิ้นส่วนของแร็คที่ประกอบจากโรงงานแล้ว วันนี้ Honda Sensing เมื่อเทียบกับ เอ ดี เอ เอส นะครับในกลุ่มตลาดรถยนต์ทุก segment เลย ผมชื่นชอบ Honda Sensing มากที่สุด สิ่งที่เป็นจุดเด่นและโดดเด่นจริงๆ จะทำให้คุณนั้นตัดสินใจซื้อมันได้ง่ายๆ คือการขับขี่ครับ รถขับดีจริงๆ กลุ่มพลัง e:HEV Hybrid เนี่ยมีทั้งหมด สอง เกรดด้วยกันนะครับ เกรดล่างลงมาเนี่ยก็จะเป็นตัว e:HEV อี แอล Plus นะครับ แล้วก็เกรดเริ่มต้นเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะครับ ก็จะเป็น อี แอล Plus เช่นกัน แต่ว่าออปชันต่างกันนะครับ ราคาเนี่ยออกมาหมดแล้วนะครับ มี สาม เกรดเนาะ ก็จะมีสีแดง สีแดงนี่เฉพาะเกรด อาร์ เอส เท่านั้น ซึ่งจะมีสีใหม่เหมือนกันนะครับ สีใหม่เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินใหม่นะครับ ซึ่งจะอยู่ในเกรด อี แอล Plus ตัว อาร์ เอส ไม่ได้ นะฮะ สิ่งที่ปรับปรุงแล้วก็ได้เห็นประสิทธิภาพนะครับจากการขับขี่เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ Honda Sensing นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ ซี เอ็ม บี เอส ระบบช่วยควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลน Lane Keep นะครับ ระบบที่จะตรวจจับวัตถุต่างๆเนี่ยเขาจะตรวจจับวัตถุได้ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ตรวจจับเส้นถนนได้ดีขึ้น ทีนี้ดีขึ้นเฉยๆเนี่ยตอบไม่ได้เนาะดีขึ้นแล้วมันดียังไงช่วยเราในการขับขี่อย่างไรนะครับก็จะส่งผลต่อเรื่องของระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ส่งผลในเรื่องของ lane keep ผมขับมาแล้วนะครับ ลองแล้วเนียนขึ้นดีขึ้น แล้วก็เป็นธรรมชาติมากขึ้น smooth มากขึ้น วันนี้ Honda Sensing เมื่อเทียบกับ เอ ดี เอ เอส นะครับในกลุ่มตลาดรถยนต์ทุก segment เลย ผมชื่นชอบ Honda Sensing ของ Honda มากที่สุดนะครับ เราทราบพอดีครับ Blind Spot และ Cross Traffic Alert ไม่ได้เนาะติกันไปตั้งแต่ตอนเปิดตัวละ เอาเป็นว่าอย่างนี้ ผมไม่ย้ำอะไรเยอะ เอาเป็นว่าถ้า Honda Civic ครั้งต่อไปนะครับยังไม่มี Blind Spot ยังไม่มี Rear Cross Traffic Alert ผมไม่ไปงานเปิดตัว แล้วก็ไม่ไปงาน test ด้วยนะครับ คือจะยืมรถมาทำอย่างเดียว ไม่ไปละ ไปแล้วก็บ่นกันนะครับ เสียความรู้สึกกันเปล่าๆนะผมก็อยากให้ทางคนไทยนะครับ พุชข้อมูลตรงนี้ไปให้กับต่างชาติอย่างญี่ปุ่นนะครับ ที่มีอำนาจในการตัดสินใจว่า คนไทยอยากได้ตรงนี้คุณให้มาเถอะให้มาซักก็จบนะครับ แล้วก็ Lane Watch ถ้าคุณอยากใส่ก็ใส่ด้วยกันได้นี่ใส่สองฝั่งมาเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มกล้องให้มันชัดขึ้นด้วยนะครับ สิ่งตรงนี้ครับไม่ต้องมาอ้างแล้วครับว่าเมืองไทยเหมาะสมกับ Lane Watch มากกว่า เลิกพูดได้แล้วครับ คนญี่ปุ่นพูดจะมามั่นใจถูกใจเท่ากับคนไทยพูดที่เป็นลูกค้าคุณได้ยังไงนะครับ ผมพูดเรื่องนี้เนาะ ฉะนั้นผมจะไม่ย้ำไม่ติเยอะแล้วนะครับ เขาทราบมาดีแล้ว แต่สิ่งที่เป็นจุดเด่นและโดดเด่นจริงๆ จะทำให้คุณนั้นตัดสินใจซื้อมันได้ง่ายๆ คือ การขับขี่ครับ รถขับดีจริงๆ เนียนนะครับ ช่วงล่างไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลยเพราะว่าดีอยู่แล้วนะครับ ประหยัดครับ อัตราเฉลี่ยการบริโภคน้ำมันเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรต่อลิตร ขับจริงๆ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ทำได้แน่ๆนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ยคุณต้องวิ่งหลักร้อยนะครับ ก็ยังทำได้ตัวเลขแบบนี้ถือว่าดีมากๆนะฮะ smooth เครื่องแรงอัตราเร่งดีกำลังเครื่องยนต์ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ ระบบต่างๆเหมือนเดิม เรื่องพวกนี้ผมไม่ติดใจอ่ะคงไม่แบบไปไล่เลียงสเปคนู่นนี่นั่นละมันเหมือนเดิมเนาะสิ่งที่เขามีการปรับปรุงนะครับภายในห้องโดยสาร Google Assistant ตัวนี้ก็เป็น Google Built-in มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยใช้ map แผนที่บนหน้าจอได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปเชื่อมต่อมือถือด้วยซ้ำนะครับตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกนะครับแล้วก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกหลากหลายนะครับได้ Bose นะครับสิบสองตำแหน่งเครื่องเสียงดีขึ้น แต่การเก็บเสียงจากช่วงล่างยังไม่ดีนะครับเหมือนเดิม มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าได้เครื่องเสียงที่ดีแล้วเนี่ยแต่คุณภาพการเก็บเสียงยังไม่ดีขึ้นเนาะพอไม่มี blind spot ก็ไม่มี rear cross traffic alert มานะฮะก็บ่นไปแล้วว่าไปแล้วนะครับล้อเรารู้กันดีครับ อาร์ เอส นะครับได้เป็นสีดำด้าน สิบแปด นิ้ว แล้วก็การตกแต่งแบบ อาร์ เอส นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปหมดนะไฟท้ายรมดำ <laughs> เซ็นเซอร์หน้าหลังเอ่อ <laughs> กล้องรอบคันไม่มี สิ่งที่ตัวรถมีการปรับปรุงมีการเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น detail ของภายในห้องโดยสารใช่ไหมตัวเบาะที่เปลี่ยนในเรื่องของการตกแต่งจะมีหนังกลับนะแต่เปลี่ยนลวดลายใหม่เดินด้ายเป็นสีแดง พวงมาลัย handling การใช้งานการซับแรงสะเทือนดีหมดเลย ห้องโดยสารนะครับก็ตอนนี้ทุกรุ่นย่อยนะครับมาพร้อมกับช่องแอร์ทางด้านหลัง แล้วก็เบาะของทุกรุ่นย่อยทางด้านหลังเนี่ยสามารถพับเบาะแยก หกสิบ สี่สิบ ได้แล้ว ของเดิมเนี่ยบางรุ่นทำได้บางรุ่นทำไม่ได้ ยู เอส บี นะครับมี สี่ ตำแหน่งเป็น ยู เอส บี Type C ทุกเกรด เบาะผู้โดยสารฝั่งซ้ายสำหรับตัว อาร์ เอส ได้เป็นปรับไฟฟ้า สี่ ทิศทาง แต่ฝั่งของผู้ขับขี่เนี่ยได้ปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง ผู้โดยสารตอนหน้าฝั่งซ้ายเนี่ยตัวล่างๆเนี่ยจะไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับทีนี้เขาปรับปรุง sensing มานะครับมันช่วยเรื่องอะไรอีก พอมันช่วยเรื่องการ keep lane ใช่ไหมครับเวลาไปเจอทางโค้งนะครับมันจะคุมตัวรถได้ดีขึ้น ระยะเบรกเนียนขึ้นในการที่จะชะลอความเร็ว ฉะนั้นตรงนี้ผมได้ลองพิสูจน์แล้วได้ลองขับมาแล้วนะครับ เออเป็นอย่างนั้นจริงรู้สึกได้จริงนะครับอ่าตอนนี้ผมอยู่กับพี่เอเล่าเรื่องรถนะครับ
ครับ
พี่เอขับแล้วเดี๋ยวถามความรู้สึกนะครับว่า
อืม
พี่เอขับแล้วตัวใหม่เป็นไงบ้างครับ
เอาจริง ๆ ถ้าเราไม่ได้มาใช้ในเรื่องของ Honda Sensing ที่ อ่า น้องเบิร์ตขับไปนะ
ครับ
พี่เอกว่ามันเหมือนเดิม
อืมอืม
มันยังไม่ได้มีความแตกต่างมากเรื่องช่วงล่างสิ่งที่ได้ แต่เสียงพี่เอกขับพี่เอกจะ concern เรื่องเสียงมากที่สุด
อืมอืม
จะได้ยินเสียงของช่วงล่างเสียงล้อเราที่เราขับเนาะตอนแรกก็ยังดังเหมือนเดิมยังได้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 ยินแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่น่าประทับใจของคันนี้เลยนะ อัตราสิ้นเปลืองที่เราขับมาเนี่ยเราจากกรุงเทพที่เราออกมาแล้วก็มาเขาใหญ่เงี้ยขับมาคือโอเค
อืม
การใช้ Honda Sensing การใช้ระบบ Adaptive Cruise Control ที่มัน smooth ขึ้นที่เขาปรับมาเนียนกว่าเดิม เออ และตอนช่วงที่เราขับเนี่ย ก็ลองใช้มาตลอดทางเหมือนกันนะ
อืม
ก็โอเค อัตราเร่งเร่งขึ้นตามคันหน้า
ครับ
ก็ค่อยๆขึ้น และเวลาเราตั้งระยะขีดขีดของเราเนี่ย ให้มันคอยมีแบบ ชะชะลอเบรกมันเนียนขึ้นมันค่อยๆ
อืม
slow มันไม่ไม่มาถึงจึ๊กแล้วเบรกหัวทิ่มหัวตำอะไรไม่มี
ใช่ใช่เห็นเห็นเห็นตรงกันนะครับ เรื่องเสียงนี่ก็ตั้งแต่นั่งละ
อืม
เสียงยางเนี่ยก็แต่ก็คือรถ
อืม
Honda ไม่มีรุ่นไหนเก็บเสียงดีสักรุ่นหนึ่ง
เออ
นะครับ ไม่ว่าเขาจะคุยเรื่องการเก็บเสียง insulator อะไรเงี้ยแบบสุดท้ายวัดที่ผลลัพธ์เนี่ยมันมันดีขึ้นกว่ารถ
อืม
Honda ในในรุ่นต่อรุ่น แต่มันไม่ดีกว่าค่ายอื่น
ใช่ใช่ถ้าเทียบกับคู่แข่งอะไรอย่างเงี้ยก็ยังจะเป็นจุดหนึ่งที่ต้องผมพูดให้ทุกคนได้ฟังกันอยู่เดี๋ยวเราเขาคิดว่าแบบมาแล้วรถมันดีขนาดนั้นดีขนาดนี้แต่มันก็ยังมีจุดอ่อนที่มันมาเห็นว่าแบบเออเฮ้ยเรื่องเสียงพี่เอกก็ยังคิดว่าเนี่ยเรานั่งคุยกันอยู่อย่างเงี้ย
นะครับ ครับ
พอมันเจอพื้นยางมะตอยใหม่ที่เราเจอเนี่ยมันจะเงียบนะแต่พอมันเป็นยางมะตอยที่มันแบบใช้นานมานานมากแล้วหยาบๆอย่างเงี้ยเราจะได้ยินเสียงจากข้างล่างแต่ข้างบนเนี่ยดีไหมเบิร์ดว่าแบบข้างบนยังไม่มีเสียงลมน้อยเข้ามานะวินน้อย
อืม ใช่ เรื่องเรื่องเสียงลมเขาเขาดีแต่เรื่องข้างล่างเนี่ยแล้วเป็นทุกรุ่นด้วย
เออ ทำไมเขา ทำไมไม่เข้าใจเขาเลยเนี่ยเจอแต่พอเราได้ไปลองรุ่นพี่อย่าง Accord เฮ้ย Accord ดีชอบนะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่รู้สึกแล้วในมุมของพี่เบิร์ดเป็นยังไงว่าแบบมันน่าประทับใจเพิ่มขึ้นไหม
อืม ผมผมว่ารถ Civic มันเป็นรถที่ขับดีอยู่แล้วอะครับ
อืม
คือช่วงล่าง
อืม
อัตราการตอบสนองเครื่องยนต์เนี่ย
อืม
คือแรงไหมมันแรงอยู่แล้วนะครับ แต่อาจจะไม่ได้แรงแบบโอ้โหดุดัน
อ่า
นะครับ แต่มันไปของมันเนี่ยมันพอเลยนะครับ คือกำลังมอเตอร์ดีนะ แล้วก็เรื่องของความ smooth ที่พี่เอบอก
อ่า
คือคุณภาพการขับขี่ดี
อืม
คนก็จะติติงเรื่องว่าปัญหาตอนที่มันมีปัญหาเรื่องแร็คพวงมาลัย
เออ
แต่ถ้าคุณบอกว่าโหไปขับแล้วพี่เบิร์ดพี่เอประทับใจ
อ่า
ไม่แปลกครับ คือเราบ่นกันเนี่ย blind spot sensing เราบ่นนู่นนี่นั่นกัน
<laughs>
แต่ถ้าคุณได้ลองขับ
อ่าฮะ
แม่งก็ต้องยอมรับว่ามันขับดีว่ะ ผมยอมรับเรื่องนึงคือเนี่ย sensing ที่เราคุยกันเรื่อง keep lane เนี่ย ปกติครับ เราใส่ keep lane เนี่ยแล้วเราคุมเราจับพวงมาลัยไปด้วยเนาะ
อ่าอ่าอ่า
เราจะรู้สึกว่าปลดมันออกดีกว่า
อืมอืม
อันเนี้ยดูครับ ผมเข้าโค้งไปขณะที่ผมยังใส่ keep lane อยู่
อืม
มันช่วยเราด้วย แต่เราไม่รู้สึกว่าเราขืนมือ
อ่า
มีบ้างครับที่มันเตือนเราเวลาที่เราแบบชิดเส้น อันเนี้ยคือเรื่องของการจับเส้นและการคำนวณการ calibrate ทุกอย่างอ่ะ ผมว่าเขาทำได้เป็นธรรมชาติขึ้น ซึ่งถ้าเป็นรถบางรุ่นหรือว่าระบบก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับ ความไม่เนียนของมันก็คือบางทีแบบพอมันไปชิดชิดเส้นฝั่งนี้เกินไปมันก็จะแบบขยับเข้ามาเลยกึกกึกซึ่งมันแบบไม่ธรรมชาติ
อืมอืม ชิง อืม
แล้วทำให้เรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัย เหมือนรู้สึกกังวล
อืม
แล้วเราก็เลยปิดระบบกัน
อ่าใช่
แต่อันนี้รู้สึกว่าเออเปิดไว้ก็ดีเหมือนกัน อะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
แม้ว่ามันจะมีอาการตึงมืออยู่บ้างนะครับ แต่รู้สึกว่าธรรมชาติกว่า
อืม
ระบบก่อนหน้านี้อ่า
อ่าฮะ ก็คือมัน smooth กว่านั่นแหละเอาจริงๆเพราะว่าเขาบอกว่าเขาก็ปรับปรุงแล้วเราเคยลองใช้ในตัว Civic นี่แหละใช่ไหมก่อนโฉมเนี้ยนะครับมันก็ลองใช้อยู่มันก็ นิดๆอ่ะยึกยักยึกยักหน่อย แต่พอมาอันเนี้ยมันดูนวลตาอย่างที่บอก แล้วก็เนียน
เอาสิ่งที่พี่เอ๋ไม่ชอบล่ะอะหรือข้อด้อยที่พี่เอ๋มองว่าเอ้ยอันนี้ควรปรับอันนี้ควรเพิ่มหรืออะไรเงี้ยครับ
โอ้ ก็เหมือนที่เราพูดไปตอนแรก
ไม่นับ blind spot ได้ไหม
ไม่ blind spot นี่โอเค คือคือ blind spot สำหรับพี่เอ๋ไม่ได้เป็นตัวตัวหลักขนาดนั้น
อืม
แล้วก็ใน Honda Lane Watch ที่มีมาเนี่ยพี่เอ๋ก็ถือว่าพอเราปรับตัวใช้อ่ะมันดีนะ ยกเว้นอย่างเดียวว่าตอนที่เราเปิด map อ่ะ แล้วเราไม่เคยมาที่ตรงนี้แล้วเราจะเลี้ยวแล้วเราจะเลี้ยวตอนไหนเนี่ยแล้วเปิดไฟเลี้ยวอ่ะ แล้วพอมันขึ้นโชว์เนี่ยเราจะไม่เห็น map ใช่ไหม
อืมอืม
อันนี้คือจุดหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าไม่ชอบในตรงนั้น แต่ว่าก็ไม่ใช่หลักใหญ่ แต่หลักใหญ่ของ Civic เลยอ่ะที่มีความรู้สึกว่าติดแค่อย่างเดียวคือเรื่องเสียง
อืม
แค่นั้นการขับขี่ดี แล้วพอมาเป็น e:HEV ประหยัดพี่เอกว่ารับได้เลย ยี่สิบ โลลิตรเนี่ยที่เราขับมาขนาดนี้ หรือ
อืม
เราเร่งแล้วเหลืออยู่ สิบเจ็ด สิบหก พี่เอกถือว่าอันเนี้ยมาตรฐานแล้ว อย่างเดียวเนี่ยเห็นไหมเสียงของเบิร์ดอะพี่เอกอยากรู้
อืม ของผมอะครับ
เออ
เหมือนพี่เอ๋ตรงเรื่องเสียง
เออ
เราจ่ายรถล้านกว่าบาทเนาะล้านสองเนี่ยเราต้องการรถที่มันสุนทรีภาพในการขับขี่ดีกว่านี้ในเรื่องของเสียงแหละ
อืม ใช่ อ่า
เอ่อแล้วก็กล้องเลนส์วอทเนี่ยผมอยากให้มันชัดกว่านี้
<laughs>
คือ
เอ๊ะอันนี้ยากนะ
เออคุณทำให้มันชัดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็
อืม
เนี่ย
<laughs>
มันดูโบราณไปหน่อย
เออเออเออ
คือมีแล้วมันก็ควรชัดด้วย แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัว อี แอล Plus นะครับเป็นเทอร์โบ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาท เกรดเริ่มเลย ก็จะมีสีน้ำเงินให้เลือกสำหรับเกรด อี แอล Plus นะครับทั้ง e:HEV แล้วก็เทอร์โบ อี แอล Plus ล้อแม็กคนละลาย ตัวนี้ Honda บอกว่าเขาต้องการที่จะเอามาตอบสนองต่อคนที่ยังต้องการรถเบนซินเป็นสายซิ่งหน่อยเอาไปแต่งก็ยังมีลูกค้ากลุ่มนี้ คนที่ซื้อไฮบริดเนี่ยบางทีเขาก็กลัวในเรื่องของ warranty ระบบไฮบริดขาด ฉะนั้นเขาก็จะไม่ค่อยแต่งกันเท่าไหร่นะครับเต็มที่ก็แค่ แต่งทรงลงล้อนะฮะแต่ถ้าตัวนี้บางคนแบบเอาไปอัปเกรดเครื่องยนต์เพิ่มก็ยังมีตัวนี้สำหรับสายซิ่งนะแต่ก็ต้องจ่ายล้านหนึ่งนะตัวนี้ได้ระบบ Honda Sensing ก็มาครบเหมือนกันไฟหน้าครับที่เป็นแบบโปรเจคเตอร์แต่ข้างในมันยังเป็นหลอดไส้อะมันก็เลยทำให้ดูไม่โดดเด่นเท่าไหร่เกรดนี้นะครับไม่มีเซ็นเซอร์ทางด้านหน้า ยังคงได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบ แอล อี ดี เสาอากาศ shark fin มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถนะครับการตกแต่ง แนวขอบประตูด้วยสีโครเมียมแล้วก็ไฟท้ายแบบรมดำซึ่งผมว่ามันง่ายไปผมอยากให้ได้การดีไซน์ไฟท้ายใหม่อาจจะเป็น shape เดิมก็ได้แต่ขอให้มันเป็นปื้นแถบให้มันคมชัดหน่อย ไฟท้าย Civic ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ อืม ก็สีน้ำเงินใหม่เนาะ ดูดีนะครับจุดเด่นของ Civic คือการเก็บสัมภาระด้านในที่กว้างขวางมียางอะไหล่ให้พับเบาะดึงสลักพับแยก สี่สิบ หกสิบ เนี่ยและพวกการเก็บงานพวกนี้นะครับถ้าเป็นตัวท็อปก็จะเก็บดีหน่อยพื้นที่ภายใน ห้องโดยสารเนี่ยเราก็จะได้เห็นการตกแต่งนะครับที่แตกต่างไปจากเกรด อาร์ เอส ซึ่งถ้าในเกรด อาร์ เอส เบาะหนังนะครับบริเวณตรงกลางของตัวเบาะก็จะเป็นเหมือนผ้าหนังกลับ Civic ยังคงเป็นรถที่พื้นที่นั่งภายในห้องโดยสารค่อนข้างที่จะนั่งได้ดีสำหรับเบาะแถวที่สองนะครับเบาะนุ่มนั่งสบาย มีความกว้างขวาง มีพื้นที่วางขาที่ดี มี headroom ที่เหลือ มีที่เท้าแขนตรงกลางมาพร้อมกับช่องวางแก้ว แต่ว่ามันวางตกซึ่ง Honda เนี่ย เราพูดเราติกันเรื่องนี้มานานมากแล้วนะครับ ผมไล่เรียงให้ฟังนะครับในเรื่องของอุปกรณ์พื้นฐานในเกรด อี แอล Plus ถ้าเทียบกับของเก่าเนี่ยเขาเพิ่มขนาดล้อแม็กครับเป็น สิบเจ็ด นิ้วนะครับแอปแล้วก็บริการของ Google ที่ติดตั้งมาแล้วในตัวนะครับหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ระบบเชื่อมต่อ Honda Connect ครับช่องเสียบ ยู เอส บี Type C สี่ ตำแหน่งนะครับแผงบังแดดคู่หน้ามาพร้อมกับกระจกแต่งหน้าแบบมีฝาปิดพร้อมกับไฟสว่างด้านคนขับและผู้โดยสารด้านหน้านะครับและสุดท้ายครับช่องปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลังครับที่เหลือนะครับอย่าง Remote Start Engine อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีมาให้ตั้งแต่รุ่นก่อนหน้าแล้วนะครับสามารถที่จะกด Start จากรีโมทได้ รุ่นนี้จะไม่มีโหมดการขับขี่แบบ Individual นะครับไม่ได้มีโหมดการขับขี่นู่นนี่นั่นก็จะเป็น Econ อย่างเดียวเนาะเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold อันนี้มีให้ แอร์ไม่ได้เป็นแบบแยกฝั่งซ้ายขวานะจะมีเพียงแค่การปรับทิศทางปรับแรงลมนะครับแล้วก็ปรับอุณหภูมิเนาะมาตรวัดครับก็จะไม่ได้หรูหราเท่ากับเกรดตัวท็อป อาร์ เอส นะพวงมาลัยไม่มี Paddle Shift เรื่องของแร็คพวงมาลัยเนี่ย ทาง Honda แจ้งนะครับว่ามีการปรับปรุงในเรื่องของชิ้นส่วนของแร็คที่ประกอบจากโรงงานแล้วอันนี้คือ Honda บอกนะ นะฮะฉะนั้นต้องไปดูว่าลูกค้าที่ซื้อไปล็อตใหม่ๆเนี่ยเจออาการหรือเปล่าครับ ถ้าใครที่ซื้อไปแล้วใช้มาหลายเดือนแล้วยังไม่เจออาการพิมพ์บอกกันได้ในคลับบ้างหรือบอกกันได้ในคอมเมนต์ต่างๆบ้างนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยจำกันได้ว่าเฮ้ยมันมีปัญหานี้ก็ยังคอมเมนต์โพสต์กันอยู่ว่าเฮ้ยปัญหานี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรนะครับหรือลูกค้าที่ใช้ไปแล้วอาจจะเจอปัญหาลองเข้าไปให้ศูนย์บริการเช็คตรวจสอบนะครับว่าสามารถเคลมได้อย่างไรหรือไม่นะครับอันนี้ก็ฝากกันไว้ ทุกรุ่นย่อยครับของ Honda Civic มาพร้อมกับระบบ Honda Connect Honda Connect เนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้สื่อสารกันเท่าไหร่นะครับณปัจจุบันมันจะเป็นระบบที่มีการแจ้งเตือนมีการบอกพิกัดตัวรถ ตอนหลังเนี่ยมันสามารถที่จะทำงานควบคู่กับระบบ Google Built-in ด้วยนะครับ ก็คือตัวรถเนี่ยทุกคันจะมีซิมการ์ดอยู่แล้วนะครับเป็นซิมการ์ดของ เอ ไอ เอส นะฮะ ฉะนั้นเวลาที่รถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุแล้วมีถุงลมแตกเนี่ยแน่นอนเลยครับว่ามันจะมีการ โทรฉุกเฉินไปเลยนะครับสัญญาณของเราเนี่ยก็จะส่งไปยัง call center เลยว่าตอนนี้รถเราเกิดอุบัติเหตุ นะครับเขาก็จะมีการแบบเรียกรถพยาบาลมาให้เรารวมทั้งเขารู้พิกัดตัวรถของเราอยู่แล้วนะครับแต่ตัวรถเนี่ยเขายังไม่ได้มีเป็นแบบกดสวิตช์ เนาะผมเคยเห็นรถ Honda ในญี่ปุ่นเนี่ยเขามีที่เหลือพวกกล่องเก็บของก็เหมือนเดิมนะครับการตกแต่งสีดำเป็น Piano Black เบาะหนังสีดำกระจกออโต้ขึ้นลงเฉพาะฝั่งตอนหน้าสองฝั่งพวงมาลัยปรับสูงต่ำได้สีทิศทาง นี่ปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้ได้บอกปรับไฟฟ้าแต่ฝั่งนี้ปรับมือฮะ แล้วก็เครื่องเสียง Bose ไม่ได้นะ ได้เฉพาะ อาร์ เอส เท่านั้น นี่คือข้อมูลนะครับที่เรามาพูดถึงกันสำหรับ New Honda Civic ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ผมพูดในจุดสำคัญเลย ผมไม่ได้ไปแตะและรายละเอียด detail ในการปรับปรุงนะครับ ผมว่าคุณเปิดสเปคนะครับ หรือว่าดูจากหลาย ๆ ช่องทางเนี่ย คุณก็น่าจะทราบอยู่แล้ว ผมบอกเลยว่าจุดไหนที่มันเด่น จุดไหนที่มันด้อย จุดไหนที่คุณยังด่ากันอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ ซื้อไม่ซื้อแล้วแต่คุณเลย แล้วก็ย้ำกับ Honda อีกครั้งหนึ่ง ไม่มีใครช่วย Honda ได้ ถ้า Honda ไม่ช่วยตัวเองนะครับ ฉะนั้นก็ฝากท่านกดไลค์กดติดตาม Mass Auto Car นะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ